เราสามารถเข้าห้องเรียนออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของห้องสมุดนะคะ www.library.rmutt.ac.th นะคะ ตรงบริการอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แถบห้องเรียนออนไลน์ค่ะ เราจะเห็น URL นะคะ www.moodle.rmutt.ac.th ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ อันนี้เป็นการลิงก์ผ่านจากห้องสมุดนะคะ หรือถ้าหากว่าเราจะพิมพ์โดยตรงเว็บไซต์เลยก็ได้นะคะ www.moodle นะคะ .rmutt.ac.th นะคะ ก็จะเป็นหน้าเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเข้าสู่ระบบในกรณีที่เราสมัครสมาชิกแล้วนะคะ ก็คลิกตรงนี้ ถ้ายังไม่ได้สมัครสมาชิกก็คลิกตรงนี้เหมือนกันค่ะ แต่จะล็อกอินคนละด้านนะคะสำหรับสมาชิกที่มี user แล้วนะคะ ให้ล็อกอินทางด้านซ้ายนะคะสำหรับเรายังไม่เป็นสมาชิกนะคะ เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะคะ ค่ะ ตรงชื่อผู้ใช้นะคะ ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ รหัสผ่านนะคะ เอาที่เราจำได้นะคะ อีเมลจะต้องเป็นอีเมลที่เราใช้งานจริงนะคะส่วนชื่อนะคะจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วแต่ตกลงกับอาจารย์นะคะหลังจากนั้นให้เราสร้าง Account ใหม่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นของการสมัครสมาชิกนะคะ แล้วเราต้องคลิกตรงนี้นะคะ บอกส่งเมลไปให้คุณที่อีเมลของคุณนะคะ ให้เราไปคลิก Confirm อีเมลนะคะ เราก็คลิกขั้นต่อไปค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้เราเข้าไปในเมลที่เราสมัครไว้นะคะ ที่เราให้กับระบบนะคะ ของเราเมื่อกี้เราให้ไว้ที่ Hotmail นะคะ แล้วเราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อเราเข้ามาในระบบนะคะ ในกล่องจดหมายนะคะ ให้เราคลิกไปดูใน Inbox นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ไม่มีจดหมายมาในกล่องนะคะ ให้เราไปดูนะคะที่ junk mail นะคะ เราจะเห็นว่าจดหมายยืนยันนั้นอยู่ในถังขยะนะคะ ให้เราเลือกนะคะ คลิกเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ไปที่ not junk นะคะ เพื่อประโยชน์อะไร เพื่อประโยชน์คราวหน้าหากระบบส่งเมลติดต่อเรานะคะ มันจะมาอยู่ใน inbox ของเราโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่ inbox นะคะ แล้วก็เข้าไป confirm อีเมลนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ คลิกค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็โอเคนะคะ ห้องเรียนออนไลน์ก็จะบอกว่ายืนยันการลงทะเบียนของคุณแล้ว นั่นหมายความว่าตอนนี้เราใช้ระบบได้แล้วนะคะ จะเห็นว่าชื่อของเรานะคะจะปรากฏอยู่ทางด้านขวามือนะคะ หากเราต้องการที่จะเลือกเรียนวิชาใดก็เลือก เข้าไปเรียนได้เลยนะคะ อย่างสมมุติเราอยากจะเรียนวิชาของคณะบริหารธุรกิจนะคะ เราก็ลองเลือกเข้าไปเรียนนะคะ ขอเลือกเป็นวิชาการเงินธุรกิจนะคะ คุณกำลังสมัครสมาชิกของรายวิชานี้ต้องการสมัครหรือไม่ ถ้าเราต้องการสมัครเราก็ตอบใช่นะคะ เราก็จะเห็นวิชา ซึ่งปรากฏให้เราเห็นนะคะว่าในวิชานี้มีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นนะคะ เนี่ยคือห้องเรียนนะคะ มีเว็บไซต์ มีอะไรอย่างนี้นะคะ ดูรายละเอียดนะคะ นี่คือห้องเรียนที่เราได้แล้วนะคะ หลังจากเราเรียนจบแล้วนะคะ อย่าลืมออกจากระบบด้วยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การสมัครเข้าเรียนแล้วก็การสมัครเป็นสมาชิกของระบบค่ะ